เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีนะครับได้กรุณาชี้แจงก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับจากฉบับเดิมตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งผมก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่คณะรัฐมนตรีนั้นได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับกฎหมายเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วให้มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบันมากขึ้น มีหลายประเด็นนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ ประชาชนนะครับรวมถึง ความมั่นคงและความปลอดภัยต่อสังคม แต่ผมต้องเรียนท่านประธานครับว่าผมยังมี อยู่หลายประเด็นนะครับที่มีข้อสงสัยแล้วก็จำเป็นที่ต้องเรียนถามท่านประธานนะครับผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ให้ได้ช่วยกรุณาอธิบายนะครับแล้วก็ชี้แจงถึงที่ไปที่มา ประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธานครับคือเรื่องของการเปลี่ยนอายุของใบอนุญาต นะครับใบอนุญาตนั้นมีทั้งประเภทใบอนุญาตที่เรียกว่าใบอนุญาต สั่งเข้ามานะครับใบอนุญาตนำเข้ามาใบอนุญาตผลิตและใบอนุญาตมีนะครับมีสี่ประเภท การต่ออายุเนี่ยจากเดิมนะครับพรบฉบับเดิมระบุเอาไว้ว่าไม่เกินหนึ่งปีเปลี่ยนเป็นไม่เกินสามปีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการนะครับในแง่ของการผลิตก็ดีหรือการนำเข้าก็ดีเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องและลดภาระที่จะต้องคอยมาต่ออายุ แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตครับท่านประธานครับ คือในส่วนของการต่ออายุนะครับ ถ้าเราไปดูความเดิมนะครับในพรบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นนะครับ เปรียบเทียบกับที่แก้ไขเนี่ยมีการเพิ่มข้อความนะครับคือเรื่องของระยะเวลาที่จะให้การต่ออนุญาตนะครับซึ่งให้เป็นไปตามกฎกระทรวงซึ่งก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะระบุในรายละเอียดอย่างไร แต่ผมคิดว่า กรรมาธิการนะครับที่จะพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ อาจจะต้องลงในรายละเอียดครับ ผมเห็นว่าควรจะมีการระบุลงไปในพรบให้ชัดเจนเลยครับว่าการต่ออนุญาตเนี่ยก็ควรที่จะระบุว่าไม่เกินสามปีเช่นเดียวกับการขอใบอนุญาต มิฉะนั้นแล้วมันจะเกิดความลักลั่นครับท่านประธานครับว่าหากว่าตอนขอได้ไม่เกินสามปีแต่พอตอนต่อไป คำถามคือจะมากกว่าสามปีหรือไม่ นะครับหรือจะมีอายุที่น้อยเกินไปหรือไม่จนเป็นเหตุหรือเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่รัฐนั้นเรียก รับ สินบนนะครับจากผู้ประกอบการเพราะการใช้ดุลพินิจ ประการที่สองนะครับคือ ใบอนุญาตฉบับนี้ขออภัยครับพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยกำหนดให้มีการทำบัญชีรับจ่าย แล้วก็รายงานต่อปลัดกลาโหมทุกเดือน ตรงนี้ผมเป็นกังวลครับว่าจะเป็นการสร้างภาระ ให้ผู้ประกอบการจนมากเกินไปหรือไม่ผมเห็นด้วยนะครับว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการ ให้ผู้ประกอบการนั้นหรือผู้ที่มีครอบครองนั้นรายงานบัญชีเพราะว่าเราเห็นแล้วครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเลบานอนจากการระเบิดของสารเคมีนะครับที่อยู่บริเวณท่าเรือซึ่งสร้างความเสียหายในวงกว้าง แต่ว่าผมจะจะขอนะครับ ให้คำแนะนำนะครับผ่านจากท่านประธานไปก็คือว่า กระทรวงกลาโหมนะครับต้องพิจารณาที่จะสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้กับทางผู้ประกอบการเนี่ย ได้รายงานบัญชีรับจ่ายทางออนไลน์ ตรงนี้มันต้องอาศัยการลงทุนครับท่านประธานแล้วกระทรวงกลาโหมควรจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ประการที่สามนะครับอันนี้ผมขอสไลด์ด้วยนะครับ คือการกำหนดค่าธรรมเนียมครับท่านประธานครับ คือค่าธรรมเนียมเนี่ยกำหนดไว้ในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับภาพอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ คือใบอนุญาตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบสั่งนำเข้านะครับใบนำเข้า หรือใบมีเนี่ยก็คือจะใบละสองร้อยบาทส่วนใบอนุญาตการผลิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท นี่คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่กำหนดเอาไว้นะครับมีสองบัญชีในร่างฉบับนี้ ในบัญชีที่หนึ่งนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับประมาณสามเท่าก็คือคูณสามจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ส่วนบัญชีที่สองที่กำหนดว่าการจะเพิ่มขึ้นในทุกห้าปีเนี่ยจะต้องไม่เกินบัญชีที่สองซึ่งก็สูงขึ้นมาหกเท่า อันนี้ผมก็เป็นคำถามนะครับที่จะเรียนถามท่านรัฐมนตรีครับว่าสำหรับบัญชีที่สองเนี่ยที่ท่านกำหนดขึ้นมาหกเท่าเนี่ยหลักคิดคืออะไร นะครับทำไมถึงกำหนดขึ้นมาหกเท่าแต่สำหรับการกำหนดขึ้นมาสามเท่าเนี่ยผมเข้าใจแล้วล่ะคือเดิมทีท่านให้อายุอายุใบอนุญาตเนี่ยหนึ่งปีนะครับพอมาพรบฉบับใหม่ ใบอนุญาตสามปีท่านก็คูณสามขึ้นมา เป็นราคา ของการขอใบอนุญาตแต่ประเด็นมาอยู่ที่อย่างนี้ครับท่านประธานครับขอสไลด์ถัดไปครับ หากเราพิจารณานะครับข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนะครับการขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นทั้งสี่ประเภทนะครับใบสั่งใบนำเข้าใบผลิตและใบมีเนี่ย รายได้นะครับที่เราเก็บ จากค่าธรรมเนียมเหล่านี้นะครับผมคิดออกมาเนี่ยเฉลี่ยออกมาเป็นเดือนเลยครับท่านประธานครับในแต่ละปีเนี่ย เรา ขออภัยครับในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีรายได้โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามแสน ห้า สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน สามสิบสี่ ปีผ่านไปครับ ก็อยากจะเรียนถามท่านท่านรัฐมนตรีครับว่าเหตุใดค่าธรรมเนียมเนี่ยจึงเป็นเท่าเดิม นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กำหนดไว้อย่างนั้น เมื่อมา ร่างฉบับใหม่ ไม่มีการเพิ่มขึ้นของค่าธรรมเนียม เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่จะให้หน่วยงานปฏิบัติตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเรายังต้องมีการลงทุนมีการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายของ ข้าราชการนะครับในกระทรวง กลาโหมที่ต้องดูแลในเรื่องนี้คำถามคือ ค่าธรรมเนียมเหล่านี้เนี่ยมันจะเพียงพอต่อการบริหารจัดการหรือไม่ นะครับเพราะว่าท่านไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาเลยตลอด สามสิบ ปี ท่านประธานครับ เราทราบดีครับว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ได้ถูกบังคับใช้กับหน่วยงานของรัฐนะครับ เรากำหนดขึ้นมาเพื่อให้ใช้กับ ผู้ประกอบการภาคประชาชนต่างๆก็ ผมก็มีคำถามย้อนกลับไปครับ ที่ทาง ท่านรัฐมนตรีครับว่าสำหรับกระทรวงกลาโหมเองเนี่ย ท่านแก้ไขกฎหมายนี้นะครับเพื่อสร้างความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ให้กับ ภาคประชาชน แต่ผมคิดว่ากระทรวงกลาโหมเองต้องส่องกระจกย้อนดูตัวเองครับ ที่ผ่านมานั้น ท่านเคยทำหรือไม่ครับ บัญชีรับจ่าย คลังสินค้ายุทโธปกรณ์ของท่าน ชี้แจงได้หรือไม่ นะครับประเด็นนี้ผมเคยสอบถามในชั้นกรรมาธิการงบประมาณ แต่ก็ไม่ได้คำตอบ หรือไม่ว่าจะเป็นการแสดงเอกสารนะครับรายงานเหตุผลที่มาที่ไปนะครับของการใช้งบประมาณในการจัดหายุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพเอง ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าโดยเฉพาะของกองทัพบกเนี่ยครับการชี้แจงเอกสารเนี่ย ก็ไม่ได้รับความชัดเจนครับท่านประธาน ดังนั้นเมื่อท่านเรียกร้องนะครับให้ผู้ประกอบการให้ภาคประชาชน แสดงความโปร่งใสรายงานบัญชีรับจ่ายทุกเดือนต่อปลัดกระทรวงเนี่ยผมก็คิดว่าในทางกลับกัน กระทรวงกลาโหมเองก็ต้องพัฒนาในเรื่องนี้นะครับสร้างการโปร่งใสในการทำงานให้มากยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ เชิญนะครับวิจารณ์
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์นะครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับก็ขอบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีนะที่กรุณา ชี้แจงแต่ว่าผมยังมี ประเด็นที่ติดขัดอยู่นะครับท่านประธานจะขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
เชิญครับ
ค่าธรรมเนียมครับคือเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้อธิบายนะครับให้เข้าใจว่า ในบัญชีที่สองนะครับที่ท่านกำหนดขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นหกเท่าเนี่ยหลักคิดนั้นคืออะไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า คำถามของผมเนี่ยท่านยังไม่มีคำตอบก็เดี๋ยวไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการก็ได้แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับค่าธรรมเนียมครับท่านประธานครับคืออย่างเช่นใบอนุญาตสั่งเข้ามานะครับผมก็อยากจะทราบว่าไอ้ใบอนุญาตสั่งเข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรกับใบอนุญาตนำเข้ามานะครับคือผมยังยังไม่เข้าใจเพราะว่าอะไรนะท่านประธานคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเนี่ย ไปกำหนดนะครับค่าใบอนุญาตนำเข้ามาเนี่ยสองร้อยบาท ใบอนุญาตมีครอบครองก็สองร้อยบาท แต่นี่มันคนละเรื่องเลยนะท่านประธานคนนำเข้ากับคนมีเนี่ย มันคนละระดับเลยนะครับคนนำเข้านี่คือนำเข้ามาเพื่อประกอบธุรกิจนะครับมีรายได้แต่ใบอนุญาตก็กำหนดสองร้อยนะครับเท่ากันกับคนมีซึ่งอันนี้แหละมันเป็นเรื่องเมื่อสามสิบสี่ปีที่แล้วแต่ร่างนี้ปีปัจจุบันเนี้ย ท่านก็ใช้วิธีการเพิ่มขึ้นคือคูณสามนะครับให้ใบอนุญาตเพิ่มขึ้นจากหนึ่งปีเป็นสามปีท่านก็คูณสามขึ้นมาไม่ได้มีกรอบความคิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นปัจจุบันแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ แล้วผมอยากจะถามคำถามที่สองต่อไปนะครับว่ารายได้ตลอดสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาจากการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยครับ กระทรวงกลาโหมส่งคลังหรือเปล่าครับ เป็นรายได้คืนคลังหรือไม่หรือเป็นเงินนอกงบประมาณ เงินนอกงบประมาณนี่เรารู้กันโดยทั่วนะครับท่านประธานครับว่า ตรวจสอบไม่ได้ของกระทรวงกลาโหม นะครับมีเยอะเลย ดังนั้นก็อยากจะเรียนถามนะครับว่าสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาที่ท่านเก็บมาเนี่ยนะครับโดยห้าปีย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยท่านคืนคลังหรือไม่หรือเป็นข้อตกหรือเป็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงการคลัง ที่ท่านจะเก็บเอาไว้เป็นเงินนอกงบประมาณ นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในร่างฉบับนี้นะครับที่จะเข้าสู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยน่าจะต้องมีการเพิ่มมาตราครับว่าค่าธรรมเนียมที่จัดเก็บได้เนี่ยต้องส่งคืนคลังทั้งหมดนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ เชิญนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นข้อสังเกตเกี่ยวกับร่างพระราชฉบับนี้นะครับ ผมขออนุญาตตอบ ในคร่าวๆในประเด็นเพราะว่าคิดว่าข้อสังเกตต่างๆนั้นก็คงจะไปพิจารณาในขั้นกรรมาธิการต่อไป ขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของ การขอต่อใบอนุญาตและการขอใบอนุญาตนั้นที่กำหนด ไว้ในห่วงที่ไม่เกินสามปีนั้นในแต่ละ ในในแต่ละรายการนั้นก็ต้องไปสอดคล้องกับกฎหมายอื่นด้วยนะครับว่า บางอันจะอาจจะครบสามปีบางอันจะถ้าเป็นยุทโธปกรณ์ที่จะต้องควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับที่จะสามารถที่จะเอาไปผลิตในประกอบเป็นวัตถุระเบิดได้นั้นอาจจะน้อยกว่าสามปีนะครับเพื่อที่จะให้การควบคุมนั้นคุมมากยิ่งขึ้น ส่วนอัตราค่าธรรมเนียมที่ท่านถามนั้นในขั้นต้นนั้นขออนุญาตเรียนว่าที่ผ่านมานั้นเราเก็บไม่เกินไม่เกินที่กำหนดไว้ท้ายบัญชีนะครับแล้วก็ที่กำหนดไว้สองเท่านั้นก็คิดว่าในขั้นต้นนี้ได้ประเมินว่าเพื่อเป็นกรอบในการที่จะให้คณะที่มีหน้าที่ในการที่จะกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจนั้น ไม่ไม่ไม่เกินจำนวนที่กำหนดไว้บัญชีสองแต่ว่าจะเท่าไหร่นั้นก็ต้องไปพิจารณากันในในในสภาวะเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในช่วงขณะนั้นนะครับซึ่งกรอบพิจารณากำหนดไว้ในช่วงห้าปี เรื่องเรื่องของท่านถามว่า ของยุทโธปกรณ์ขออนุญาตเรียนว่ายุทโธปกรณ์ของส่วนของทหารตำรวจนั้นพระราชฉบับนี้นั้น ไม่ได้ควบคุมนะครับในในมาตราหกพระราชบัญญัติฉบับนี้ ไม่บังคับใช้แก่ยุทธภัณฑ์ของทหารหรือตำรวจหรือของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็มีเรื่องของยุทธภัณฑ์ประจำอากาศยานยานพาหนะของต่างประเทศทั้งหลายนี่ก็มีในบางส่วนนี้ก็จะไม่ได้ควบคุมนะครับไม่ไม่ได้ใช้บังคับ เรื่องของ การกำหนดว่าสิ่งใดที่จะเป็นยุทธภัณฑ์นั้น ที่กำหนดไว้ในประกาศกระทรวงกลาโหมนั้นก็มีคณะกรรมการควบคุมยุทธภัณฑ์มีปลัดกระทรวงกลาโหมมีผู้แทนหน่วยที่เกี่ยวข้องนะเป็นกรรมการว่าตรงไหนที่จะเป็นยุทธภัณฑ์ตรงไหนไม่ใช่ยุทธภัณฑ์และการควบคุมนั้นจะควบคุมอย่างไร ส่วนเรื่องของ การดำเนินการสอบสวนจับกุมนั้นก็อย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวนะครับว่าเป็นหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนที่ดำเนินการนั้นก็มีการประสานงานกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมกับเจ้าหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการดำเนินการขอจะเรียนว่าในส่วนของการดำเนินการนั้นก็จะใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา ควบคุมมากขึ้น ที่ท่านให้ข้อคิดเห็นว่าควรจะมีแพลตฟอร์มนั้น นะครับก็ได้มีแนวทางที่จะดำเนินการที่จะให้ทางหน่วยที่รับผิดชอบนั้นได้จัดทำแบบฟอร์มรายงานนะให้ชัดเจนแล้วก็ให้สามารถที่จะอำนวยความสะดวกและตรวจสอบได้ด้วย เรื่องของการเคลื่อนย้ายยุทธภัณฑ์ต่างๆที่ผู้รับขออนุญาตนั้นก็ได้มีการติด จี พี เอส มีการกำหนดพื้นที่มีการรายงานนะครับมีแพลตฟอร์มที่จะติดตามว่ายุทธกรตัวนั้น เข้ามาแล้วใช้ไปเท่าไหร่อยู่ที่ไหนไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับตรงนี้ได้มีการดำเนินการนะครับ ในภาพรวมผมขออนุญาตที่จะขอบคุณท่านสมาชิกที่ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในบางเรื่องนั้นผมคิดว่าทางผู้แทนแล้วก็ทางกระทรวงกลาโหมก็คงจะได้รับไปพิจารณาดำเนินการ ต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สมาชิกยังมีอะไรข้องใจจะสอบถามไหมครับ
ครับท่านประธานครับ
ครับ เชิญนะครับวิจารณ์ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์นะครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับก็ขอบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีนะที่กรุณา ชี้แจงแต่ว่าผมยังมี ประเด็นที่ติดขัดอยู่นะครับท่านประธานจะขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
เชิญครับ
ค่าธรรมเนียมครับคือเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้อธิบายนะครับให้เข้าใจว่า ในบัญชีที่สองนะครับที่ท่านกำหนดขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นหกเท่าเนี่ยหลักคิดนั้นคืออะไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า คำถามของผมเนี่ยถ้ายังไม่มีคำตอบก็เดี๋ยวไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการก็ได้แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับค่าธรรมเนียมครับท่านประธานครับคืออย่างเช่น ใบอนุญาตสั่งเข้ามานะครับผมก็อยากจะทราบว่าไอ้ใบอนุญาตสั่งเข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรกับใบอนุญาตนำเข้ามานะครับคือผมยังยังไม่เข้าใจเพราะว่าอะไรนะท่านประธานคือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วเนี่ย ไปกำหนดนะครับค่าใบอนุญาตนำเข้ามาเนี่ยสองร้อยบาท ใบอนุญาตมีครอบครองก็สองร้อยบาท แต่นี่มันคนละเรื่องเลยนะท่านประธานคนนำเข้ากับคนมีเนี่ย มันคนละระดับเลยนะครับคนนำเข้านี่คือนำเข้ามาเพื่อประกอบธุรกิจนะครับมีรายได้แต่ใบอนุญาตก็กำหนดสองร้อยนะครับเท่ากันกับคนมีซึ่งอันนี้แหละมันเป็นเรื่องเมื่อสามสิบสี่ปีที่แล้วแต่ร่างนี้ปีปัจจุบันเนี้ย ท่านก็ใช้วิธีการเพิ่มขึ้นคือคูณสามนะครับให้ใบอนุญาตเพิ่มขึ้นจากหนึ่งปีเป็นสามปีท่านก็คูณสามขึ้นมาไม่ได้มีกรอบความคิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นปัจจุบันแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ แล้วผมอยากจะถามคำถามที่สองต่อไปนะครับว่ารายได้ตลอดสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาจากการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยครับ กระทรวงกลาโหมส่งคลังหรือเปล่าครับ เป็นรายได้คืนคลังหรือไม่หรือเป็นเงินนอกงบประมาณ เงินนอกงบประมาณนี่เรารู้กันโดยทั่วนะครับท่านประธานครับว่า ตรวจสอบไม่ได้ของกระทรวงกลาโหม นะครับมีเยอะเลย ดังนั้นก็อยากจะเรียนถามนะครับว่าสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาที่ท่านเก็บมาเนี่ยนะครับโดยห้าปีย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยท่านคืนคลังหรือไม่หรือเป็นข้อตกลงหรือเป็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงการคลัง ที่ท่านจะเก็บเอาไว้เป็นเงินนอกงบประมาณ นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในร่างฉบับนี้นะครับที่จะเข้าสู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยน่าจะต้องมีการเพิ่มมาตราครับว่าค่าธรรมเนียมที่จัดเก็บได้เนี่ยต้องส่งคืนคลังทั้งหมดนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ เชิญนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับเงินรายได้ที่ได้ก็ส่งคลังครับเป็นรายได้แผ่นดินครับส่วนรายละเอียดของใบมีใบอนุญาตเข้ามาเดี๋ยวให้ทางเจ้ากรมอุตสาหกรรมทหารนะครับรายละเอียดเป็นผู้ชี้แจงเพิ่มเติมครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับสำหรับ ใบ อนุญาตสั่งเข้ามา นำเข้ามานะครับมีความแตกต่างกันนะครับสั่งเข้ามานี่คือผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นคนสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อเข้ามานะครับสำหรับใบ นำเข้ามาเนี่ย คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศจะนำติดตัวมานะครับอาจจะเป็นของติดตัวที่ที่มาเขาหรือว่าจะเป็นสิ่งอุปกรณ์ที่นำมาสาธิตหรือนำมาวิจัยซึ่งจำนวนนำเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นจำนวนน้อยนะครับจำนวนน้อยส่วนสั่งเข้ามาจะเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับเรื่องของ เรื่องของรายได้นะครับ ปีหกสามนะครับทางกรมการอุตสาหกรรมอาหารนะครับได้เก็บ ค่ารายได้จากใบอนุญาตประเภทต่างๆนะครับจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเศษนะครับปีหกสองจำนวน หนึ่งล้านสี่แสน บาทเศษนะครับปีหกหนึ่ง หนึ่งล้านหกแสน บาทเศษสำหรับการเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวเนี่ย หลังจากที่ร่างพรบฉบับนี้มีใช้บังคับนะครับก็จะมีการออกกฎกระทรวงใหม่ครั้งหนึ่งนะครับในการกำหนดเก็บอัตรา ค่าค่าเก็บซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับในอัตราค่าเก็บที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นอดีตที่ผ่านมา ใบอนุญาตสั่งเข้ามาฉบับละสองร้อยบาทนะครับแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเราเก็บเพียงร้อยบาทนะครับ ทำให้สงสัยว่าทำไมค่าอัตราค่าการเก็บมันน้อยนะครับก็เนื่องจากว่าเรากำหนดเพดานไว้อย่างนี้นะครับแต่จัดจัดเก็บจริงๆแล้วน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วรายได้ทุกอย่างก็นำเข้าสู่ คืนสู่คลังนะครับ คืนสู่แผ่นดินนะครับ สำหรับเรื่องการ การปรับปรุงอัตราค่าค่าเจ็บค่าธรรมเนียมต่างๆของใบอนุญาตต่างๆเนี่ยตามมติของครม.เมื่อวันที่สองมกราคม ปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตามที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการนะครับพลเรือนระบบพลเรือนนะขอโทษนะครับได้มีการพิจารณาให้หน่วยงานราชการเนี่ยพิจารณาเก็บค่าธรรมเนียมของส่วนต่างๆว่ามีส่วนใดที่ควรจะปรับปรุงบ้างนะครับ สำหรับของกรมการอุตสาหกรรมอาหารเองก็ไม่เก็บค่าธรรมเนียมในค่าคำขอนะครับเนื่องจากว่ามีความไม่คุ้มทุนแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทางกพรก็มีข้อคิดเห็นว่าค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับวัตถุอันตรายนะครับยังคงจำเป็นต้องเก็บอยู่นะครับทั้งนี้เพื่อเป็นมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นและเป็นหลักฐานในการ เข้าตรวจในการควบคุมนะครับซึ่งนี้เป็นมาตรฐานของสากลนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านสมาชิกยังมีอะไรที่จะสอบถาม ถ้าไม่มีก็ จบการอภิปรายท่านรัฐมนตรีมีอะไรจะสรุปไหมครับท่านมีสิทธิ์สรุปครับ
ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นขออนุญาตเรียนว่าร่างฉบับนี้ก็คือเป็นการ อำนวยความสะดวกลดภาระประชาชนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาดำเนินการ แล้วก็เป็นการดำเนินการที่จะให้การควบคุมมีความรัดกุมและรอบคอบมากยิ่งขึ้นซึ่งไม่ได้เป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนเพราะว่า ผู้ประกอบการก็ก็ทำ บัญชีรับจ่ายพร้อมที่จะเข้าไปตรวจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็ให้รายงานมาทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อให้มีความสมัยมากขึ้นเท่านั้นเองครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณนะครับก็จบการพิจารณานะครับ